สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับผมอ่านี่จะเป็นของเล่นใหม่นะครับ อ่านี่เราเพิ่งเพิ่งซื้อมาเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นเจ้า duck นะครับเป็ดนะครับผมเป็นเป็ดเต้นได้นะ มาเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวให้น้องๆดูนะครับนี่ อันนี้เป็ดตัวนี้เราซื้อมาในราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผม อ่าราคาไม่เกินนี้นะครับนี่แล้วก็มีพวกสัตว์ตัวอื่นอีกนะครับผมให้เดี๋ยวเปิดให้น้องๆดูนะครับนี่ในกล่องจะมีห่วงด้วยนะครับผม คือเป็นเป็ดที่สามารถเต้นได้นะครับแล้วก็สามารถโยนห่วงได้ด้วยนี่นะครับนี่จะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราให้เขาประกอบก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาเจ้าเป็ด นี่ตรงนี้เลยนี่ครับผมมีแว่นด้วยนะครับ
อย่างเท่
ว้าวเท่มากครับผมเจ้าเป็ดตัวนี้ นะครับนี่เดี๋ยวให้เจ้าเป็ดออกมาเต้นให้พวกสัตว์ดูนะครับนี่มาแล้วครับ นี่ ว้าว นี่เลย ว้าวนี่โยนด้วยนะครับผม นี่อ่าอีกอีกอันนึงอีกอันนึงว้าว ดูนะครับผมนี่แว่นกระดกได้ด้วยครับผม นี่เราเอาไว้โยนห่วงได้นะครับนี่โยนห่วง นี่หนึ่ง สองอ่าไม่เข้านะครับผมรอบนี้ว้าวเจ้าเป็ดหลบได้สามอ่าสองนะครับผม อ่าสาม อ่าโยนไม่เข้านะครับผมฝีมือไม่ถึงนะครับคนนี้ เจ้าเป็ดหลบได้นะครับโยกหัวด้วย อ่า นี่ครับผมใส่แว่นได้ด้วยนะครับนี่มีแว่นด้วย นี่ดูลีลานะครับดูลีลาของเจ้าเป็ดเจ้าดักนะครับผม นี่ดูเพลงนะครับมีเพลงมีไฟด้วยนะครับนี่ นี่ครับผมตรงปีกนี้มีมีมีไฟด้วยนะครับแล้วก็มี มีไฟที่ท้องด้วยนะครับผม อันนี้น้องๆสามารถไปซื้อได้นะครับนี่ครับนี่เต้นสนุกมากครับตัวนี้ ว้าว โอเค วันนี้เรามารีวิวเจ้าเป็ดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงฝากน้องๆกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวของเล่นใหม่มาจะมาโชว์ให้ดูอีกนะครับผม โอเค bye bye ว้าว